ทุกคน คลิปที่ผมทำไปทั้งสองคลิป ไม่ คือ พอดูสิครับ ไอดีพอดีผมมาใหม่ ผมอาจจะมี ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ลง เฟซบุ๊ก สาธารณะนะครับ ผมตอนนี้ผมไม่คลิปนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรหรอก ผมแค่ ให้ทุกคนติดตามแต่ อะไรเนี่ย ผมอาจจะมีผมมีคลิปสอนโหลดโปรแน่นะครับ ผมมีคลิปสอนโหลดโปรได้แน่ โปร Free Fire นะ จี ที เอ San น่าจะ แจกหมอนเยอะกว่านะ อืม ติดตามผมด้วยนะ คือ โอ้ย เพราะผมไม่ค่อยมีใครติดตามนะครับ ตอนนี้ช่องผมไม่มีใครติดตาม แล้ว เนี่ย ขอให้ทุกคนติดตาม ผมนะผมจะได้มีกำลังใจเพื่อทำคลิปอีกต่อไป ส่วน TikTok เดี๋ยวผมจะลงนะครับ TikTok เดี๋ยวผมจะลง โอเคนะครับไอไอคลิปพวกนั้นที่ผมลงไปอ่ะ ใช้ intro นะ ผมใช้แต่ intro นี้ ไม่ใช่อาจจะสอนโหลด Minecraft ด้วยนะครับ แต่คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะ ให้ทุกคนอะ ติดตามกดไลค์นะครับ และกระดิ่งแชร์ด้วยนะครับ ผมย้ำอีกรอบ อย่างเช่นในคลิปเนี้ย เนี่ย คลิปที่ผมเพิ่งลง เนี่ยที่ผมวาง เอ พี เค กับ Data ลงไปที่มัน มีแค่ผมคอมเมนต์ครับ แต่ไม่เป็นไรทุกคนทุกคนไม่ไม่กดไลค์ไม่ติดตามไม่เป็นไรครับ แต่ผมก็จะสอนลงไปต่อนะครับ คลิปนี้ ก็มีแค่นี้นะครับ เอ้ย ไม่เป็นไรหรอกครับ หมอจะแจกต่อไป อืม เออแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย